สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะปากู้ท่านมาแป๋งนี่เลยนะครับ ลอดจ้องนะครับ น้ำกะทิบะเต๋งลายบ้านเฮาเลยนะครับ แต่ว่าลอดจ้องนี่ผมจะบ่ซื้อสำเร็จนะสูเน่อนะครับ จะปามาเยียะผ่อเลยนะครับ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 200 กรัมนะครับผม แป้งอันถั่วเขียวนะครับ 40 กรัมเนาะ แล้วก็จะมีแป้งเท้ายายม่อม 50 กรัมเนาะ แล้วก็นี่เป๋นน้ำใบเตยนะครับ 1,250 มิลลิลิตรนะครับ เฮาก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ก้อยๆ เอามือแตวๆๆๆๆ ไปจ๋นแป้งมันไหนนะสูเน่อ ก่อนจะแตวล้างมือก่อนนะครับผม รับรองว่าได้ว่านี่สะอาดแน่นอนนะครับผมเนาะ ถ้าแป้งมันแตกตั๋วแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป๋นน้ำปูนทราย 250 กรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็กวนๆๆ ให้มันเข้ากันนะครับเนาะ มันจะได้ทั่วถึง ก็แค่นี้แหละเนาะ อ่ะ ไอ้ข้าน้องบ่มีอันกระทะทองแดง กระทะทองเหลือง น้องใจ๊หยังได้ค่ะนะครับ นี่เลยหม้อขางนะครับ ใส่หยังก็ได้อะสูนะครับ ขอมันใส่ตี้มันเป๋นน้ำได้แล้วมันบ่ขว้าก็ปอแล้วนะครับ บ่จ๋ำเป๋นเนาะ ใจ๊อันตี้เฮามีนะดีตี้สุดนะครับเนาะ กวนไปเรื่อยๆ เลยนะครับ มันก็จะเริ่มเป๋นตั๋ว อันนี้ห้ามยั้ง กวนเลยนะสู กวนไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะหน้าต๋าประมาณนี้เลย ยืดๆ นี่นะครับ เฮาก็จะเอามาใส่พิมพ์ลอดช่องนะครับ แล้วก็บีบลงไป นี่ดูหน้าต๋ามันนะครับ <laughs> ลอดจ้องมันเยียะๆ นะครับ อันนี้คือหน้าต๋าวิธีก๋านเยียะลอดช่องแบบง่ายนะครับ บ่ต้องไปเยียะหื้อมันยากนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะใจ๊นี่เลยนะครับ เป๋นกะทิอัมพวานะครับ ผมลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ มันก็บ่ค่อยคือเต้าใดนะครับ วันนี้ก็เลยใจ๊อัมพวาเนาะ <laughs> หอม อย่างกับเปิ้นคั้นตะกี้เนี่ยสูเนาะ โอเคนะครับ เฮาก็จะใจ๊กะทิสดอัมพวาหนึ่งกล่องนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เทไปเลยกล่องกิโลนะ ใส่ไปเลยนะครับ เป๋นกะทิอันบะป๊าว 100% นะสูเน่อนะครับ และแหมอย่างนะครับ ผมจะมาอธิบายความเข้าใจ๋ผิดก่อนนะว่า ก๋านกิ๋นกะทิเนี่ยมันบ่ได้ทำหื้อตุ้ยนะครับ มันบ่มีไขมันทรานส์นะครับเนาะ มันเป๋นไขมันจากธรรมชาตินะครับ ถ้ากิ๋นมอกปอหายปอดีเนี่ย บ่ต้องกั๋วตุ้ยนะครับ มันบ่มีปัญหาอยู่ละนะครับเนาะ โอเค แล้วเฮาก็จะใส่น้ำมันบะป๊าว บ่ใจ้น้ำมันบะป๊าวกะ น้ำต๋าลบะป๊าวนะครับ ลงไปประมาณ 500 กรัมเนาะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นเกลือเหียจ๊อนนะครับ แล้วก็จะเป๋นใบเตยนะครับ เฮาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่ากะทิอัมพวาของเฮาจะใจ๊เนี่ยมันหอมนะครับ มันก็จะขาวข้นมันเนาะสูเนาะ มันเหมือนกะทิคั้นแต๊เลยนะครับผมเนาะ ในระหว่างตี้เฮาถ้ากะทิมันหอมนะครับ เฮาก็จะมาซอยนี่เลยเป๋นบะเต๋งลายนะครับ หรือว่ามีจื้อสวยๆ ว่าแตงไทยนะครับ เฮาก็จะซอยไปเลย บ้านใผนัก ยามนี้มันออกนัก เฮาก็จะใส่นักๆ หน่อยนะครับ มันจะบ่ค่อยเปลืองเต้าใดนะครับผมเนาะ โอเค บะเต๋งลายเฮาก็ได้เป๋นตี้เรียบร้อย เฮาก็จะมาถอกใส่กะทิของเรานะครับ แล้วก็แจ้ตู้เย็นแหมหน้อยก็ดีนะครับผมเนาะ มาถึงเวลาสมควรนะครับ เฮาก็จะมาจัดเตรียมลอดจ้องใส่ถ้วยไว้นะครับผม แล้วก็ตักนี่เลยกะทิอัมพวาของเราราดลงไป กะอย่างคือนะครับ มันบ่ค่อยหวานเต้าใดนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใจ๊น้ำต๋าลนักเนาะ เยียะดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับผมเนาะ Everybody ยอกนะครับ ปะ อย่างคือนะครับ มันดีเทาะนะครับ โอเคนะครับ ใผใค่ได้กะทิอัมพวานะครับ ก็มีขายทั่วไปเนาะ ต๋ามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ หรือว่าต๋ามบ้านเฮาก็มีปะเลอะขี้เต๋อนะครับ ลองไปใจ๊ผ่อ รับรองติดใจ